พี่มองอนาคตของศูนย์ละวิคือพี่จะให้ชุมชนมามีส่วนร่วมพี่จะเอาเครือข่ายของพี่อย่างเช่นโรงเรียนละวิรพสต ผู้ปกครองชุมชนก็พี่มีโครงการไว้ว่าศูนย์ของพี่มีห้องสมุดปฐมวัยมีห้องหนังสือของผู้ใหญ่มีมุมหนังสือของผู้ใหญ่การออกกำลังกายพี่จะทำครบวงจรแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออินเทอร์เน็ตให้กับ พี่ของน้องเล็กๆ
ในอนาคตจะเช่าก็มองว่าตรงนี้เป็นจุดหนึ่งที่จะเป็นจุดเชื่อมในการส่งเสริมการอ่านในชุมชนเนาะให้เด็กได้อ่านหนังสือแต่แล้วก็ทำเพื่อให้มีหนังสืออยู่ตลอดแล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะประสานกับหน่วยงานเมื่อกศนเมื่อกี้ครูเฟสเมื่อกี้ที่มากินน้ำจีนนะเขาก็จะบอกว่าจะมาเอาหนังสือมาวางว่าตรงนี้การที่จะนุ่นเสื้อไหมหนังสือมีอยู่ที่นี่จะเป็นหนังสือพิมพ์แล้วก็หนังสือ เด็กอ่านอะไรแบบนี้ซึ่งส่วนหนึ่งก็จะขยับไปกลุ่มอสมเดี๋ยวจะเช่าว่าจะขยายต่อในเรื่องของการส่งเสริมการอ่านในละแวกบ้านที่รับผิดชอบแต่ละครัวเรือนเราจะหิ้วหนังสือไปเลยแต่ละครัวเรือนเมื่อเราลงเยี่ยมใน1 เดือนจะลงเยี่ยม1 ครั้งเราก็จะพาหนังสือไปให้กับกลุ่มแม่ลูกอ่อนแต่ก็กลุ่มผู้สูงอายุที่อยู่ในบ้านเนี่ยค่ะ
ห้องสมุดตอนนี้คือหนังสือที่เรามีตอนนี้ก็คือต่อเด็ก1คนก็คือมีหนังสือ1เล่มในเชิงปริมาณก็ถือว่าโอเคแต่ที่อยากได้อะค่ะก็คือจะอยากแบ่งเป็นโซนเลย2 ขวบครึ่งถึง3 ขวบเพราะ
อ๋อแบ่งหนังสือเป็น
ใช่เป็นโซนเพราะว่าตอนนี้มันอยู่รวมกันค่ะและทีเนี้ยหนังสือแล้วก็จะแบ่งเป็นหนังสือเกี่ยวกับผู้ปกครองอะค่ะคืออยู่ในนั้นก็คือให้ความรู้ผู้ปกครองแล้วก็คิดว่าอนาคตอะคงจะแบบเปิดแบบตอนเย็นแล้วก็มีแบบผู้ปกครองพาเด็กเข้ามาเล่นแล้วก็ให้ใช้บริการประมาณนี้ค่ะ
อาจจะปรับหนังสือเนี่ยทำมาเป็นสื่อทำเป็น ให้เข้ากับกิจกรรมต่างๆแล้วเราก็แยกเป็นหมวดเป็นหมู่ไว้เหมือนกับเราสอนเรื่อง หน่วยร่างกายของเราอย่างนี้มันก็จะมีหนังสือเกี่ยวกับเรื่องร่างกายของเราเรื่อง การขับถ่ายกันอะไรเราก็จะเก็บไว้เป็นหมวดหมู่เวลาเราจะใช้เราก็ง่าย แล้วเราก็ตั้งให้เด็กดูเลยเด็กก็จะได้เข้าใจง่ายขึ้นกับเรื่องที่เราจะสอน
มุมของตัวเองหรือห้องสมุดของเราเองตอนนี้ที่มีหนังสือปริมาณที่ตอนนี้กี่เล่มนะฮะคาดว่า
478 เล่มที่ซื้อมาใหม่
เพราะว่านี้มีเยอะขึ้นมาก
เยอะขึ้นมาก
จะจัดการมันยังไง แล้ววางแผนในอนาคตมันยังไง
ก็ตอนนี้
แล้วจะหยุดแค่นี้ไหม
ไม่หยุดค่ะตอนนี้ตัวที่ซื้อ478 เล่มเนี่ยจะเป็นหนังสือของเด็กช่วงอายุ3 ปี นะคะคือง่ายๆว่าเป็นช่วง ของเด็กที่อยู่กับเราแต่ว่าจริงๆที่ตู่อยากได้ก็คืออยากได้เด็ก ที่ต่ำกว่าเราคือแรกเกิดจนถึง3 ปี
เอาไปทำไม
ก็ให้ผู้ปกครอง ใช่ป่ะคะเพราะเด็กๆจะได้ปลูกฝังก่อนที่จะมาถึงเรา ใช่ไหมก็คืออยากได้ตรงนั้น
คือถ้าปลูกฝังมาก่อนมาถึงเรานี่ง่ายเลยใช่ไหม
ปลูกฝังมาก่อนก็ง่ายง่ายใช่ใช่ค่ะ
เออ
ก็เลยอยากได้บอกตอนนี้3 ปีในเกณฑ์ของเรานี่คิดว่าน่าจะโอเค
อ๋อ
อนาคตเราแต่ละภาคเรียนคือเราอาจจะคุยกันในศูนย์กับคณะกรรมการศูนย์พิจารณาว่ามันมีความสำคัญนะในส่วนตัวนี้เราอาจจะซื้อสะสมไปปีละ100 เล่ม200 เล่มอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็มาสร้างทยอยสร้างให้เป็น ห้องหนังสือหรือว่าห้องสมุดก็ทำเหมือนกับว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชนแต่แหล่งเรียนรู้เราก็ให้แหล่งเรียนรู้ทางด้านหนังสือหนังสือนิทานหนังสือ ต่างๆเหมือนกับเป็นห้องสมุดแต่ว่าให้สร้างเป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับหนังสือ ไว้เพื่อที่จะให้ผู้ปกครองเข้ามาใช้ในส่วนนี้ได้เพราะว่ามันก็เป็นส่วนราชการไงคะปกติทุกวันก็คือเป็นวันทำการเราสามารถถ้าเรามี ห้องสมุดตรงนั้นที่เกี่ยวกับแหล่งเรียนรู้ของหนังสือนิทานเราก็เปิดให้ผู้ปกครองเข้ามาใช้หรือว่าตอนเย็นๆค่ะก็เข้ามาที่ว่าจะให้สามารถที่จะพาเด็กๆเข้ามาดูหนังสือหรือว่าเราอาจจะเชิญผู้ปกครองเข้ามา วันนี้อาจจะมีกิจกรรมให้ผู้ปกครองมาช่วยเล่านิทานอ่านหนังสือให้เด็กฟังหรือว่าให้มาร่วมดูแลอยู่กับเด็กอยู่กับ บุตรหลานของตัวเองอาจจะวันนี้เป็นของห้องเตรียมอนุบาลนะเชิญผู้ปกครองมาร่วม วันหนึ่งอยู่กับเด็กๆลองหยิบหนังสือมาซิ ที่ในห้องสมุดที่เราจัดไว้เนี่ยมาสอนเด็กซิลองมาแนะนำให้บุตรหลานของตัวเองหรือว่าสอนบุตรหลานตัวเองแต่ห้องนั้นคืออาจจะจัดเป็นบรรยากาศเหมือนบ้าน แล้วก็มีหนังสือแต่ละประเภทที่ว่าอยู่แล้วก็มาสอนให้เด็กๆได้เรียนรู้อะค่ะ